Reuters ราคา Bitcoin พุ่งทะลุ 48,500 ดอลลาร์อย่างรุนแรงทำจุดสูงสุดในรอบ 3 เดือน ราคา Bitcoin นั้นดูเหมือนว่าจะมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ โดยมันได้ทะลุระดับ 48,000 ดอลลาร์ไปแล้วกราฟ BTCUSD เผยให้เห็นว่าราคาของ Bitcoin นั้นมีการพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ 3 เดือนหากนับตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยราคาได้พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงที่ 48,637 ดอลลาร์บ่งบอกว่าตลาดยังคงเต็มไปด้วยความหวัง แม้ว่าจะไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุการเพิ่มขึ้นที่แท้จริงของราคาแต่เป็นที่คาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นจากกลไกการซื้อขายของตลาดตามปกติที่มีการไซด์เวย์ขึ้นและลงตามปกติของราคา เมื่อวานนี้ราคา Bitcoin สำหรับการร่วงลงของราคาเมื่อวานนี้คาดว่าน่าจะมาจากความกังวลของนักเทรดต่อเฟดที่มีการส่งสัญญาณว่าอาจจะทำการ tapering หรือลดการพิมพ์เงินลง ด้วยการประกาศจำกัดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยหากเกิดขึ้นจริงนั้นก็จะส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นและส่งผลกระทบต่อราคาเหรียญ crypto โดยตรงนั่นเองอย่างไรก็ตาม นั่นยังเป็นเพียงแค่การถกเถียงในหมู่โต๊ะของผู้มีอำนาจเท่านั้นและดูเหมือนว่าตลาดก็เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวแล้วซึ่งถือเป็นสิ่งที่ทำให้นักเทรดหลายๆคนได้ฟื้นคืนจากความตกใจที่มีเมื่อวานนี้ได้แล้วนั่นเอง กดอ่านข่าวราคา Bitcoin พุ่งทะลุ 48,500 ดอลลาร์อย่างรุนแรงทำจุดสูงสุดในรอบ 3 เดือนต่อที่ Siamblockchain